สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือหนังสือเสียงยามบ่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันยามบ่ายกับเรื่องราวอันทรงคุณค่า ที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลาย ในวันนี้มีเรื่องราวมาแบ่งปันกันนั่นก็คือความคิด คำพูด มีผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ที่ดำเนินชีวิตด้วยการคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะครับ เนื่องจากในแต่ละวันนั้นมนุษย์เราคิดถึงเรื่องราวต่างๆมากมายมหาศาลยิ่งนัก ซึ่งก็มีทั้งเรื่องที่เป็นประโยชน์และเรื่องที่ไร้สาระ และในขณะเดียวกัน ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ดำเนินชีวิต ด้วยการมีเรื่องราวต่างๆให้พูดให้สื่อสารอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็มีทั้งพูดจามีประโยชน์ และพูดจาแบบไร้สาระ ไม่มีแก่นสาร ความคิดมีคุณค่าอย่างไร หากคิดในสิ่งที่ดี สิ่งที่ได้รับก็คือโอกาสและความสำเร็จใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่มนุษย์ก็ยังปรุงแต่งความคิดของตนเองให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี สร้างความวิตกนะครับ สร้างความวิตกกังวลล่วงหน้า จินตนาการถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นไปในแง่ร้ายด้วย ด้วยมูลเหตุนี้นะครับหากคิดแล้วทำร้ายตัวเองก็อย่าไปคิด เพียงควบคุมความคิดและความรู้สึกเนี่ยไม่ปล่อยให้ทำหน้าที่ตามอำเภอใจเนี่ยชีวิตของเราก็สงบสุขได้ครับ ขอย้อนกลับมานะครับว่า ด้วยความที่มนุษย์บนโลกใบนี้มีหลากหลายนะครับหลายเผ่าพันธุ์หลายชนชั้นหลายมากมายทีเดียวนะฮะมีหลายกลุ่มมีหลายเผ่าพันธุ์ ไอ้เรื่องของความคิดเนี่ยเราจะไปห้ามไปเบรกไปขัดมันก็ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรานะครับครอบครัวเราชุมชนหน่วยงานองค์กรหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด หากเรามีโอกาสที่จะเข้าไปนำเสนอไปเสนอแนะไปมีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้แล้วแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ครับมันจะสามารถทำให้เรานั้นสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างดี เรื่องราวแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีคิดวิธีพูดวิธีทำ ขอย้ำว่า ยิ่งเราคิดแล้วทำร้ายตัวเราอย่าคิด เมื่อพูดแล้วทำร้ายคนอื่นก็อย่าไปพูด เมื่อเรามีวิธีการ มีหลักการ มีกระบวนการนะครับ การปรุงแต่งหากเราห้ามไม่ได้ให้ฝึก แต่หากว่าเราฝึกไปสักระยะแล้วสามารถห้ามได้ให้บอกกล่าวและบอกต่อ ยังมีผู้คนอีกเยอะแยะครับ ปล่อยให้จิตใจนั้นเตลิด ไม่ควบคุมเขานะครับ ปล่อยให้ความคิดนั้นปรุง ดึงเรื่องราวที่ไม่ปรารถนาให้ปรากฏ เรื่องบางเรื่องไม่เคยมีตัวตน แต่สามารถที่จะปรุงแต่งและสร้างสรรค์ให้เห็นภาพ สุดท้ายเรื่องราวเหล่านั้นกลับปรากฏขึ้นมาจริงๆบนชีวิตก็มากมี ดังนั้นครับครูบาอาจารย์สอนเสมอว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จเขาจะทำให้เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็ก เขาจะทำให้เรื่องเล็กเป็นไม่มีเรื่อง แต่คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนั้น บางครั้งดำเนินชีวิตทั้งๆที่ไม่มีเรื่องก็ทำให้เกิดเรื่อง แล้วเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆก็ไปสานหรือขยายต่อให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารเห็นไหมครับนี่เป็นวิธีล้วนๆเลย ดังนั้นครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราควบคุมความคิดและความรู้สึกให้ได้นะครับ อย่าปล่อยให้เขาเริงล่าถ้าหากความคิดนั้นไม่ดี ต่อมาครับ วิธีการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน การสื่อสารด้วยวาจาหรือการพูด การสนทนา ยังถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จครับ โดยมีหลักการที่ว่า หากพูดออกไปแล้วทำร้ายผู้อื่น อย่าพูด การมุ่งเน้นด้วยการใช้ทักษะและศิลปะของการสื่อสารแบบมีมืออาชีพนะครับ การพูดจาในสิ่งที่คนอยากฟัง เราหลีกเลี่ยงการตามใจปาก ไม่พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูด เพียงเท่านี้นะฮะก็สามารถที่จะเปิดช่องเสริมสร้างธุรกิจหรือการประกอบวิชาชีพได้อย่างมีความสุขเห็นไหมครับ ทุกครั้งเมื่อเราดำเนินชีวิตเรามีจินตนาการ เราไปใช้บริการนำรถไปเข้าศูนย์ซ่อม ไปโรงเรียนไปมหาวิทยาลัย ไปร้านอาหาร ไปร้านโทรศัพท์มือถือ เรายังคาดหวังว่าให้ผู้คนที่เราไปพบนั้นเนี่ยพูดจาทักทายกับเราดีๆ ตอบข้อข้อซักถาม ตอบคำถามของเราดีๆ สามารถคลี่คลายทำให้เรานั้นน่ะรู้สึกดี เกิดความรู้สึกพึงพอใจ ทุกครั้งที่ไปพบแพทย์ เราก็คาดหวังอยากให้แพทย์พูดกับเราดีๆ พยาบาลเข้ามาดูแล เราก็อยากให้พยาบาลนั้นมีศิลปะวาจาในการสื่อสารและเกิดกำลังใจในการจะดูแลรักษาสุขภาพของเราด้วยดี เช่นเดียวกันครับ เราคาดหวังอะไรในสังคมที่อยากจะให้ผู้คนต่างๆในทุกวิชาชีพ เขาพูดกับเราดีๆ สื่อสารกับเราดีๆ แน่นอนครับ เช่นเดียวกัน ผู้คนในสังคม เขาก็อยากจะได้ยินวาจาหรือคำพูดของเราเนี่ยที่สร้างสรรค์และมีคุณประโยชน์ แน่นอนครับ การดำเนินชีวิตไม่จำเป็นที่จะต้องมาคอยพูดคำหวาน คอยป้อยอ หรือคอยเอาอกเอาใจพะเน้าพนอแบบนั้นก็ถือว่าเกินไป แต่ถ้าหากว่า เราอยู่บนพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของคนคุณภาพ เรารู้จักวิธีการที่จะสื่อสารเพื่อให้เกิดการเชื่อมเนื่อง ต่อเนื่อง เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันในสังคม ทุกครั้งที่เรายกหูโทรหา เราพิมพ์ข้อความผ่านทางแชทไลน์การปรากฏกายการเข้าพบ face to face เพื่อนั่งพูดคุยเขามีความรู้สึกว่าเขา welcome เขา open เขาเปิดรับเขายินดีต้อนรับนี่แหละครับมันมาจากความความที่เรานั้นนะได้มีการตระเตรียมเอาไว้ในอดีต ครูบาอาจารย์สอนเสมอว่าสิ่งที่เราได้รับในปัจจุบัน ล้วนเกิดขึ้นจากการกระทำของเราในอดีต เรื่องราวต่างๆที่อุบัติขึ้นปรากฏขึ้นในแต่ละช่วงวันมีทั้งสิ่งที่เราควรจะเลือกสรรคัดสรรหรือคัดทิ้งดังนั้นครับการรับรู้เป็นสิ่งที่ดีการรอบรู้ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่การอวดรู้หรือทำตัวเป็นคนแสนรู้อันนี้ไม่ดีนะครับดังนั้นครับเราก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะในการเสพสื่อในการเลือกที่จะคิดเลือกที่จะพูดดังนั้นครับความคิดกับคำพูดจึงเป็นสิ่งที่ผูกกันเอาไว้อย่างต่อเนื่องครับความคิดที่ดีคำพูดที่ดีหลังจากนั้นลงมือทำให้ดีชีวิตยิ่งได้ดีหากคิดแล้วทำร้ายตัวเองอย่าไปคิดครับหากพูดแล้วทำร้ายผู้อื่นก็อย่าไปพูดครับสังคมก็น่าอยู่ชีวิตก็มีแต่ความสุขความเจริญก็วิ่งเข้าหาใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้เป็นนะครับ เอ็น แอล พี ครูบาอาจารย์สอนเสมอว่ามันคือการหลอกสมองนะฮะฉะนั้นการที่เราพร่ำพูดพร่ำคิดหรือดึงดูดแต่เรื่องราวที่ชอบนะฮะที่ศรัทธาที่หลงไหลที่คลั่งไคล้วงเล็บในสิ่งที่ดีนะครับอย่าทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมหรือไม่ดีเพียงเท่านี้ฮะสิ่งต่างๆก็จะปรากฏขึ้นมากมายดังนั้นครับ วันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรื่องราวเกี่ยวกับความคิดและคำพูดก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตที่แยกไม่ออกนะครับตื่นเช้ามาก็คิดก่อนนอนยังคิดระหว่างวันยิ่งคิดและแน่นอนครับไม่ว่าเราจะทำงานในวิชาชีพอะไรมากหรือน้อยก็ต้องมีคำพูดเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องดังนั้นครับพูดดีย่อมเป็นศรีแก่ปากนะครับพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์อยู่เสมอชีวิตยิ่งเจริญรุ่งเรืองหากใครเป็นนักขายเป็นเซลส์นะฮะเป็นผู้แทนการค้าเป็นตัวแทนการขายเป็นผู้บริหารงานขายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรหรือพัฒนาแล้วแล้วก็คำพูดยิ่งมีความสำคัญอย่างแยกไม่ออกทีเดียวครับขอย้ำว่าการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ ถ้าอยากให้ชีวิตชีวีของเราน่าอยู่อุดมไปด้วยความเจริญแล้วแล้วก็ หากคิดแล้วทำร้ายตัวเองอย่าคิดครับ หากพูดแล้วทำร้ายผู้อื่นอย่าพูดเลยครับ หากเรื่องราวแบบนี้มีคุณค่า สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ผู้คนในสังคมได้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องชาวไทยของเรา WLDC ขออาสาสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ